ตำรวจมีเกียรติ
มีเกียรติ
สละเลือดเนื้อเพื่อพิทักษ์สันติราษฎร์
อื
พ่อก็พูดตามเพลงเลย
มค่ะ
นะเอ้าก็ดีแล้วพ่อร้องไห้ทำไม
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าตอนนี้ ตั้งแต่ เกษียณมาพ่อมองเข้าไปในกรมตำรวจของพ่อ
ค่ะ
เหลือแต่ที่อุ้มเด็กอยู่คนเดียว
ที่มีเกียรติ
ที่เป็นไปตามเพลง
อ๋อที่เป็นไปตามเพลง
ว้าเหวเลย
อื
ผมก็เลยโอ้ยา
ม มีหน้า
นี่คือเหตุที่เพลงเพื่อชาติไม่มีมาร์คตำรวจ
ค่ะ เพราะว่า
เพราะว่าตำรวจดีๆฟังแล้วเดี๋ยวน้ำตาไหล
ใช่
ไม่เหมือนกับที่ท่านร้องแล้วร้องแล้ว
ร่าเริง
น้ำตาไหลผมก็ไม่รู้ว่าท่านร้อง
ไหลเพราะอะไร
เพราะอะไรไม่รู้
ค่ะ สงสัยจะกินใจอยู่ข้างในกลั้นน้ำตาไม่อยู่หรือเปล่าคะ
อาจจะเป็นจ่าพ่อก็ได้นะ
อื
ผมเรียกตามเพื่อนผมว่าพ่อจ่า
ม ค่ะอืม
อาจจะอย่างนี้ก็ได้นะ
เหมือนกัน
พอร้องไปเลือดเนื้อ เชือดให้ประชาชน
เลือดเนื้อเชือดให้ประชาชน
โอ้โห โอ้โหเลยเนาะ
เลือดเนื้อของใคร
ของตำรวจ
อ๋อเชือดให้ประชาชนเลยค่ะอ๋อสมัยก่อนค่ะ
สมัยก่อน <laughs> ต้องบอกว่าสมัยก่อน แหม
ค่ะอาจารย์หมอก็เป็นจริงๆแล้วอยากจะหยิบมายกยังไม่หมดนะคะอาจารย์หมอยังมีอีกค่ะเรื่องโพลนี่สำคัญมากเพราะว่าจะทำให้ประชาชนคนไทยเข้าใจอะไรผิดไปได้ก็ยังเน้นนะคะว่าที่เราพูดกันอยู่ในที่นี้คือ
จริงๆนะ หมดยังอีแบกโพเขาหมดยัง
2,117 คนเท่านั้นนะคะไม่ใช่คนไทยทั้งชาตินะคะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะเพราะว่าหลังจากที่มีเชิงปริมาณก็คือที่เป็นจำนวนตัวเลขต่างๆแล้วนะคะก็มาบอกว่ามีผลการวิจัยเชิงคุณภาพด้วยการสัมภาษณ์เจาะลึกกลุ่มข้าราชการค่ะบอกว่าเนื่องจากว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้กลุ่มข้าราชการมีสัดส่วนตามที่เมื่อกี้พัชชาได้พูดไปนะคะมีสัดส่วนเกือบที่จะถึง60%ค่ะในเรื่องของการยอมรับได้ว่าถ้ารัฐบาลทุจริตคอร์รัปชันก็ให้ตนเองได้ประโยชน์ก็คือยอมรับได้นะคะแล้วก็บอกว่าการศึกษา ในเชิงลึกเนี่ยค่ะก็ มีการพูดถึงเรื่องว่าผู้ถูกศึกษาส่วนใหญ่จะนึกถึง
เดี๋ยว ศึกษาเชิงลึกคือสัมภาษณ์โดยตรง
ใช่สัมภาษณ์โดยตรงค่ะเข้าไปสัมภาษณ์นะคะก็บอกว่าผู้ถูกศึกษาส่วนใหญ่จะนึกถึงการได้ผลตอบแทนจากรัฐบาลในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการโยกย้ายพรรคพวกเพื่อนฝูงให้อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือได้ดูแลพื้นที่ผลประโยชน์ทางธุรกิจ ก็จะยอมรับรัฐบาลเพราะมีเหตุผลอ้างความชอบธรรมว่าทุกรัฐบาลก็ทุจริตคอร์รัปชันด้วยกันทั้งนั้นเอาอำนาจทางการเมืองมาแทรกแซงด้วยกันทั้งนั้นแต่ถ้าแทรกแซงแล้วตนเองได้ประโยชน์ด้วยก็ยอมรับได้เรียกกันว่ากินตามน้ำหรืออย่างมากก็จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอยู่เฉยๆดีกว่าอยู่รอดได้หรือว่าปิดตาข้างเดียวค่ะอาจารย์หมอฟังแล้วเครียดเลยค่ะ เป็นยังไงคะคน 2,000 กว่าคน มีความเห็นแบบนี้
พี่น้องครับอย่าเชื่อไอ้แบกโพอันนี้นะครับอย่าเชื่อนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นการชี้นำให้เราบาป ให้เราทำบาป
ค่ะ
ผมพูดเสมอๆเลยสมัยก่อนเนี่ยนะ คนที่เลว คนที่เลว
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้จะแก้ตัวให้ตัวเองยังไง ว่าทำไมถึงเลวขนาดนี้
อืม
คือมนุษย์เนี่ยนะ มันรู้ว่าที่ทำน่ะมันเลวหรือไม่เลว
ค่ะรู้อยู่แก่ใจ
แต่พอมันเลวถึงขีดสุดนะ
ค่ะ
ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงเขาทำยังไงคุณประชารู้ไหม
ทำยังไงคะ
ใครๆก็เลวแบบนี้แหละ
อ๋อ
ใครๆก็ทำอย่างนี้แหละ มีโอกาสต้องโกง
ค่ะ
มีโอกาส ทำเป็นไม่เห็นแล้วรัฐบาลแบ่งให้บ้างก็เอาเนี่ยฮะ
อืม
นี่คือการที่คนเลวแก้ตัวให้ตัวเอง
อืมค่ะ
ว่าที่ฉันทำน่ะยังเลวน้อยกว่าคนอื่น
ค่ะ
คือไม่เคยคิดทำบุญเลยนะแล้วเวลาแก้ตัวจะแก้อย่างเนี้ย
ค่ะ
แก้แบบไม่รู้จะแก้ยังไงไงเพราะเลวอ่ะ
ก็มาอ้างว่าคนอื่นก็ทำ
คนอื่นก็ทำ
อืม
อุ้ยถ้าเราไม่ เอาก็โง่สินะ
ไม่ทำตามเขาอืม
ไม่อย่างนี้ไม่เอาก็โง่สิ
อืม
เฮ้ยทำไมไม่คิดว่า โอ้โห คนที่เขาไม่เอามีตั้งเยอะ
ค่ะ
เขายินดีอ่ะ จะเอาแค่นี้
อืม
เขาจะขับโตโยต้าเขาไม่ขับเบนซ์น่ะ
ค่ะ แต่มีความภูมิใจในความดีของตัวเองอยู่
แล้วแกเนี่ย เฮ้ย ถ้าไม่ทำอย่างนี้จะขับเบนซ์ได้ยังไงโอ้ยใครๆที่ขับเบนซ์ก็
อืม
จะขี้โกงเหมือนแกทุกคนยังไงวะ
ใช่ก็ไม่ใช่สิถ้าอย่างนั้น
แต่ว่าเขาจะคิดอย่างนี้
อืม
<laughs> นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เอแบคโพกำลังจะชี้ให้
ค่ะ
สัญชาตญาณการแก้ตัวของมนุษย์เลว
ค่ะ
มา
อืม
ยืนยันว่าใช่เลยนี่เอแบคโพทำมาแล้วไม่ใช่ 2,000 คนเลย65 ล้านคนของคนไทยคิดอย่างนี้หมดเลย
ค่ะ
เนี่ย ถ้าเราไม่ดูลึกไปในตัวเลขนะ
ใช่
ก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมว่านะขอร้องนะครับ ท่านจะทำโพลทำอะไรก็ทำได้ แต่ว่าคำถามที่ชี้นำอย่างนี้อย่าถาม
ค่ะอาจารย์หมอ ค่ะอาจารย์หมอเราไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องของโพลแล้วก็พูดเรื่องสถาบันการศึกษานะคะจริงๆแล้วสถาบันการศึกษานี่มีส่วนในการที่จะชี้นำหรือว่ามีส่วนในการที่จะอบรมบ่มนิสัยให้คนเป็นคนดีแล้วก็ให้รู้ว่าคนดีกับคนไม่ดีแตกต่างกันตรงไหนอาจารย์หมอมองว่าสถาบันการศึกษาณวันนี้เอาระดับมหาวิทยาลัยเป็นระดับสุดท้าย อาจารย์หมอมองว่าเขาสามารถ มีแนวทางหรือว่ามีกระบวนวิชาอะไรที่จะมาอบรมสั่งสอนคนให้แยกแยะผิดชอบชั่วดีได้หรือเปล่า
เวรกรรม ถามเนี่ย เวรกรรม
เวรกรรมเหรอคะอาจารย์หมอ
เพราะว่าถ้าเราเข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ค่ะ
ก็จะมีอาจารย์อยู่ 4-5 ชุด ที่แกสอนในมหาวิทยาลัยยังไงผมไม่รู้นะแต่ที่แกเขียนออกมาเนี่ย
ค่ะ
ผมอ่านถูกเฮ้ย เราอย่างนี้จะสอนเด็กยังไง
ทำไมอะคะ
เป็นต้นว่าสอน กึ่งกึ่ง จ้วงจาบหยาบช้าสถาบัน ใช่ไหม
ค่ะ
กึ่งกึ่ง ตัวเองเป็นเจ้าของ อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วเด็กเรียน
ค่ะ
ผมยังนึกว่าถ้าผมไปเรียนนะ แล้วเขาออกข้อสอบ แล้วผมสวนเขาเนี่ยเขาจะให้ผมตกไหม
ให้ค่ะ
ให้ตก
แน่ๆเลยค่ะอาจารย์หมอ
เหรอ
ค่ะ
ให้ตกผมก็สวนให้
ค่ะ
สอบซ่อมผมก็สวนอีก
ก็ส่วนอีก
ผมก็สวนอีก
แล้วเรียนไม่จบอะค่ะอาจารย์หมอ
ไม่เป็นไร
แต่ยอมไม่ได้
คือ สมัยก่อนเป็นไงรู้ไหมนะแต่ว่าสมัยผมเรียนเนี่ย
ค่ะ
เรียนเภสัชเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรา70ทุกวิชานะเขาเรียกคิ้วหมดเลย
ค่ะ
แล้วเราดันไปตกวิชาเดียว
อืม
อันเนี้ย
ตกไหมคะ
เขาจะประชุมกันใหญ่เลยมันทำไมตกวะ
70%นี่คืออยู่ในระดับ A ก็คือ
ทุกวิชาเลย
A
แล้ว70หมด เลย
A B C D A B C D ก็คือ A เลยระดับ
คือจะเกียรตินิยมอ่ะจะเกียรตินิยมอ่ะแล้วจะตกอยู่วิชาหนึ่ง
A โอ้ ค่ะ
จะทำยังไง เอามันมาซ่อม
ค่ะ
มันก็คงจะตอบอย่างนี้อีกอ่ะ
อืม
โอ้
ก็จะตกอีกอะแหละ
แล้วมันก็จะตกอีกแหละ
ค่ะ
เขา
อืม
เรียกคิ้วเลยเขายกเลย
ค่ะ
ไม่ต้องเอามันมาซ่อมให้มันผ่านไปเลย
ให้มันผ่านไป
ให้มันเขาเรียกอะไรนะพี
ค่ะ
ผ่าน
แค่ผ่านเฉย
ผ่านแต่ดอกจันดอกจันไว้นะไอ้ตอนนี้ไม่ให้มันได้เกียรตินิยมเพราะว่ามันมีไอ้วิชานี้เป็นอย่างนี้
ๆอื ม
ใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่ง ผมว่าในธรรมศาสตร์มันคงมี
อืม
แล้ว ถ้าหากเราสวนนะ
ค่ะ
แล้วเขาให้เราตกนะ ผมว่ามันเป็นประเด็นนะ ในธรรมศาสตร์นี้เขามี conference
ค่ะ
ถามกันทำไมเด็กตอบอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนี้
อืมอืม
นะ แล้วในธรรมศาสตร์ตอนนี้ที่ผมดูเนี่ยนะ
ค่ะ
อาจารย์มันเป็นฝักเป็นฝ่ายชัดเจน
มีความคิดเห็นต่างกัน
โอ้แล้วเขาทำกันยังไงไม่รู้เนาะ
นั่นน่ะสิคะ
เนี่ย แล้วเสร็จแล้วนักศึกษาเราอ่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องเนี่ยแหละ วิเคราะห์ นะสังเคราะห์
ค่ะ อืม
แล้วก็ค่อยมาอะไรต่ออะไรอ่ะใช่ไหม
ค่ะต้องเป็น
ต้องเป็น
ค่ะ
ถ้างั้นไม่ให้ได้แต่ที่ผมรู้มาจาก เพื่อนผมนะ
ค่ะ
ศาสตราจารย์เลยแหละเขาบอกว่าวัดเอ้ยไอ้นั่นเป็นในฝัน
ในฝัน
เดี๋ยวนี้เด็กมหาวิทยาลัยเนี่ยขอให้ได้ปริญญา
ขอให้ได้ปริญญาหมายความว่ายังไงอาจารย์
ขอให้ได้ปริญญาคือว่า เลคเชอร์มันก็ไม่เลคเชอร์
ค่ะ
อะไรมันก็ไม่เอา เวลาสอบมันก็มาขอเกรดขอผ่าน
อืม
แล้วผมก็ถามว่าแล้วเองว่าไงสมัยก่อนกูไม่ให้ผ่าน
อืม ค่ะ
แต่สมัยนี้นะช่างหัวมันเถอะ เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ได้ไง
นั่นน่ะสิคะ
เฮ้ยอย่างนี้ได้ไง
เด็กไทยจะฉลาดได้ยังไงล่ะคะ
เพราะว่ามันอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาบอกว่าอะไรไหม
ค่ะ
เองไม่ให้มันนะ มันก็ไปขอคนอื่นคนอื่นมันก็ผ่านหมดอะ
อ๋อ
แล้วมาถึงเรามันผ่านหมดแล้วมันก็ยกของเราไปอยู่ดีอะ
ค่ะ อืมก็ต้องให้ผ่านอยู่ดี
ผมว่าแล้วเองทำยังไง
ค่ะ
ก็เขาก็บอกว่าสมัยจำได้ไหมสมัยวิทยาศาสตร์เราเรียนด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์จะไปพูดถึงแกว่าอาจารย์แกรู้ว่าพวกเรา แย่มาก เรียนหนังสือแย่มาก
ค่ะ
แกก็เปิด3 วัน3 วันก่อนสอบ
ค่ะเปิดติวเหรอคะ
เรียกว่าติวความจริงบอกข้อสอบ
อ้าว
ฉันจะออกข้อสอบอย่างนี้
ค่ะอืม
นะ 3 วันเนี่ยแกบอกหมดเนื้อหาทั้งหมดเลย
ค่ะ
ที่
จะสอบ
ปีหนึ่งต้องรู้
อืม
ที่ปีหนึ่งต้องรู้ แกก็หมายกับติวใหญ่เลยนะเราก็มัน เวลาท่านจะบอกนะพูดไปชัดๆๆอธิบายความ
ค่ะ
ตรงนี้ขีดเส้นใต้ออกสอบตรงนี้ขีดเส้นใต้ออกสอบ
แบบนี้เลย
ให้เราก็ท่องไว้เลย
ค่ะ
ออกแน่ไว้ออก
อืม
และแกก็ออกอย่างซื่อสัตย์เลยนะก็ออกตามบอกเลย
ค่ะ อืมเพื่อให้นักเรียนสอบผ่าน
แล้วพอนักเรียนสอบผ่านปรากฏว่ามาวันนี้เรานึกได้เฮ้ยไอ้นั่นไม่ใช่ที่แกสอนมาตลอด
ค่ะ
semester น่ะ
ค่ะ
แกก็รู้ว่าเราไม่รู้เราก็ไม่เอา
อ๋อ
เดี๋ยว3 วันเนี่ยข้าจะเคี่ยวเองให้เองท่องให้ได้
ค่ะ ให้เพราะว่าพอขีดเส้นใต้ว่าตรงนี้จะออกสอบปุ๊บเราก็จะต้องไปอ่านไปทำความเข้าใจ
แล้วก็ ไปทำความเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีทิ้งวิชานะแต่ถ้าอยากได้เกียรตินิยมนะดอกจันดอกจันเนี่ยทีเนี้ยดอกจันดอกจัน
อื ม ค่ะ สำคัญมาก
สำคัญมากคือ
ค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้อันนี้ต้องไปหาเองละ
อื
แกไม่บอกละ
มทำให้ต้องไปศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์ศึกษาต่ออืม
ตอนนี้ต้องวิเคราะห์สังเคราะห์แหละ แกก็เก่งมากเลย
ค่ะ
แล้ว ไอ้เพื่อนผมก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ครูทำอย่างนี้แหละแต่ว่า
ค่ะ
หินหน่อยไว้วัด
ทำไมอะคะ
เพราะวิชาสังคม บอกข้อสอบบอก5 วันเลย
5 วันเลยเหรอคะ
บอก5 วันเพราะเนื้อหาวิชามันเยอะไง
สังคมอืมค่ะ
เขาก็บอกว่า
กว้างด้วย
5 วัน มี3 อันบอกมันวิธีวิเคราะห์ด้วยนะ
อืม
บอกวิธีวิเคราะห์สังเคราะห์เลยนะไอ้อย่างนี้อย่างนี้แล้วไม่ต้องไปบอกมันหนังสือเล่มไหนบอกมันเสร็จเลย
ค่ะ อืม
ว่า คำถามจะเป็นอย่างนี้
ไม่ต้องดิ้นรนเลยไปหาคำตอบมาก็แล้วกัน
ตอบ ต้องตอบอย่างนี้อย่างนี้ป้อนให้มันกินเลยไม่ใช่ต้องหาเลยให้เลยให้คำตอบเลยให้มันท่องเลย
ค่ะ
ท่องไปเสร็จแล้ว
อืม
2 วันสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ
ก็มาเลย
ทำยังไงคะ2 วันสุดท้าย
อยากได้เกียรตินิยม จะถามอย่างนี้
ค่ะ
อันนี้หาเองนะเพราะว่ามันเป็นเกียรตินิยม
อ่าก็ต้องมีความแตกต่างจากทั่วๆไป
จะเอาปริญญาตรีเอาตรงนี้
อ่าอันนี้ได
ท่องให้ได้แล้วกั้นท่องให้ได้แล้วกันเพราะว่า
ค่ะ
เราบอกปล่อยให้ผ่านไปนะ
ค่ะ
แล้วถ้าไอ้อย่างนี้มันไม่ได้เลยนะมันอายเขานะ
อืม
เสร็จแล้วเจ้าของโรงเรียนวันหนึ่งเจ้าของโรงเรียนก็มานั่งดูการติว
ค่ะ
ก็บอกว่า อาจารย์ นี่บอกข้อสอบเขาหมดเลยเขา
ค่ะ
บอกหมดเลย นะ
แต่ก็เป็นวิธีทำให้เด็กอ่านหนังสือ
แล้วเพื่อนบอกว่าท่านเชื่อไหม
ค่ะ
ขนาดบอกเนี่ยมันยังมีสอบตกเลยนะ
ขนาดบอกแล้ว
มันยังต้องมาวิ่งขอคะแนนผมเลยนะมันยังสอบตกเลยนะ
เด็กสมัยนี้
เขาบอกทำไม
นั่นน่ะสิคะ
นะ ท่านเห็นไหมแล้วมันนั่งหลับอยู่นะ
อ๋อ
บอกข้อสอบมันยังนั่งหลับอยู่นะ
ก็ไม่สนใจเรียน
แล้วมันก็มีหน่วยก้าน
ค่ะ
เขียนแล้วก็พิมพ์ชีตแจกให้มันยังไม่อ่านเลย
แจก
แล้วเขาบอกว่า
เกินเยียวยา
เขาบอกว่าเราจะให้มันไหมเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะประมาณจำนวนหนึ่ง
อืม
มันเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะ
ค่ะ
ไอ้เพื่อนผมก็บอกเก็บไว้บำรุงมหาวิทยาลัยแล้วกัน
ก็ไม่ต้องปล่อยผ่าน
อันนี้ไม่ผ่านทั้ง 10%
ให้ซ้ำชั้น
ให้มันเอาเงินมาจ่ายค่าเทอม
ค่ะเรียนลงเรียนอีกสักรอบนึงแล้วกัน
โรงเรียนอีกรอบหนึ่ง
เกินเยียวยาแล้ว
นะ แล้วไม่ให้มันนะคือเอา summer ให้มันผ่าน
อื
แล้วไปเคี่ยว summer มันให้มันผ่าน
ม ค่ะก็ให้ไปลงเรียนอีกรอบนึง
ทีเนี้ย ให้มันโรงเรียนอีกรอบ
ไปซ้ำอุตส่าห์จะไม่รู้เรื่องขนาดนี้
แล้วก็บอกว่า แล้วมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วก็ ว่า ท่านก็มาตั้งมหาวิทยาลัยตั้งทีวีเอาเด็กพวกเนี้ยมาให้มันมาออกทีวีไง
อืม ทำไมคะ
พอมันออกทีวีปุ๊บเนื่องจากมันต้องวิเคราะห์สังเคราะห์ในทีวี
อ๋ออาย
มันอ่าน มันอายเดี๋ยวมันอาย
คือทำให้อายก็ต้องอ่าน
เพราะฉะนั้นเวลาโดนชี้นะ
ค่ะ
3 ชั่วโมง เวลานี้ถึงเวลานี้ ชื่อนี้ชื่อนี้โอ้โหหน้าซีดหน้าเหลืองเลย
ค่ะ อ๋อไม่งั้นจะแสดงระดับสติปัญญาออกโทรทัศน์เลย
หน้าซีดหน้าเหลืองเลยออกโทรทัศน์
อื ม ก็เป็นวิธีการเรียนการสอนแบบใหม่
ไม่สดไม่ต้องสด
ค่ะ อืม
take ให้เอง take ให้เอง take ต่อให้
ค่ะผิดพลาดได้
แล้วขอร้องนะอาจารย์ขอร้องมานั่งดูหน่อยเฮ้ยคุณทำเชื่อใจมือแน่
ค่ะ อืม
อาจารย์ดูหน่อย
ค่ะ
กลัว
อืมกลัวอับอาย
เฮ้ยไม่ดาวเทียมเราไม่ค่อยมีคนดู อาจารย์ดูหน่อยดูหน่อยเนี่ย
มีไม่มีก็อายได้
มันเป็นเรื่องที่เห็นไหม
ค่ะ
ถ้าหากมาถึงวันนี้ ถามว่าอนาคตของชาติยังไปได้ไหมได้ ถ้าได้ครูที่มีวิธี
ได้ อืม
แต่ว่าถ้าหากชี้นำแบบ A แบกโพ
ค่ะ
จะไปไม่ได้
อนาคตของชาติก็น่าจะต้องคิดคำนวณดี
อนาคตของชาติก็เมื่อกี้นี้ที่ คุณพระชาบอกว่าผู้ชายอย่างนู้นอย่างนี้นะ
ๆค่ะ ใช่ค่ะผู้ชายเยอะกว่าค่ะยอมรับได้
อย่าหวังกับผู้ชาย
ทำไมอะคะ
ผู้ชายไม่มีหรอกเดี๋ยวนี้
อ้าวแล้วเป็นอะไรกันไปหมดนะคะอาจารย์หมอ
กินเหล้าตับแข็ง